สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับพอดีว่างนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำนะครับ เป็นน้ำมันนะครับ น้ำมัน PTT นะครับ Dynamic Super Common Rail นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องดีเซลนะครับ เกรดพรีเมียมนะครับ นวัตกรรมล่าสุดจากปตท.นะครับ ตัวนี้นะครับแถมบัตรกำนัลนะครับ ฟรีมูลค่า 500 บาท ตัวนี้ผมเอาออกไปละนะครับ เติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมไปที่สาขาฟิตนะฟิตออโต้นะครับ สาขาลำพูนนะครับ ได้โทร ติดต่อกันนะครับปรึกษากันนะครับ สุดท้ายก็ มาจบที่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมไปดูในเน็ตเยอะมากนะครับทีนี้ก็ไปดูแล้วทีนี้ ราคามันไม่ต่างกันนะครับ จากที่เรามาเปลี่ยนร้านแล้วก็ทีนี้เราต้องมีค่าส่งบางทีก็ไม่มีค่าส่ง แต่ว่าพอมาบวกค่าแรงแล้วเนี่ยมันก็ไปหาร้านเปลี่ยนยากนะครับ ช่วงนี้ มันหนีก็ไม่เยอะนะครับ เข้าไปที่ปั๊มนะครับ สาขาลำพูนก็เข้าไปเปลี่ยนนะครับ ที่ฟิตออโต้เลยนะครับ คุยกันแป๊บเดียวนะครับ ก็เลยตกลงปรงใจเอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ใส่รถได้หลายรุ่นนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่า ถ้าเป็นตามมาตรฐานของรถแต่ละรุ่นช่วงหลังๆเนี่ยมันจะเป็น 5W นะครับ 40นะก็คือรถใหม่ๆเนี่ยไอ้พวกดีเซลน่ะมันจะใช้ 5W 30 นะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็น 5W 40 นะครับ ท่านต้องดูรถท่านด้วยนะครับ ถ้ารถเดิมๆรถใหม่ๆช่วงแรกๆเนี่ย ถ้าเราวิ่งไม่เยอะนะให้ใช้สเปคโรงงานไปก่อนนะครับ อย่างเช่นรถผม D-Max เนี่ยจะใช้ 5W 30 เนี่ย แต่ที่นี่ผมขยับมาเบอร์นี้เพราะว่ารถผมวิ่งได้ 300,000 กว่าโลเนี่ย ก็คือมันเริ่มมีการสึกหรอแล้วนะครับ ของเครื่องยนต์แล้วนะอย่างแรกของรถผมวิ่งไกลบางทีไปต่างจังหวัดไปแพร่ไปลำปางไปเชียงใหม่คือมันวิ่งเยอะ มันทุกเนี่ยผมก็เลยต้องการน้ำมันเครื่องที่ ลักษณะที่มีความหนืดขึ้นนะครับก็คือเบอร์ด้านท้าย เยอะขึ้น ก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้ซึ่งเป็นสังเคราะห์ร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้มันเป็นมาตรฐานนะครับไอตัวเนี่ย ACEA C3 ตัวเนี้ย ตัวรหัสพวกเนี้ย อันนี้ มาอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีข้อมูลนะครับ เอาง่ายๆก็คือเป็นมาตรฐานสายทางยุโรปแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ ก็เป็นสายทางยุโรปนะครับ ถ้าเป็น สายญี่ปุ่นก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ของอเมริกันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ พวก API พวกอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวนี้นะครับของรถ D-Max เนี่ยผมจะใช้อยู่6บวก1นะครับรวมเป็น 7 อันนี้คือกรณีที่เราเปลี่ยนกรองนะครับ เราเปลี่ยนกรองใหม่นะครับ เป็นของผม D-Max Gold Series นะออก ปลายปี 50 จดทะเบียนปี 51 ผมจะใช้กรองยาวนะครับ ถ้าตามสเปคมันเป็นกรองยาวก็ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็จะใช้อยู่ประมาณ 6 ลิตร แต่ทีนี้ผมเปลี่ยนด้วยเพราะว่าที่ Fit Auto เนี่ย ชุดเนี่ยประมาณ 2,300 เนี่ยเขาแถมกรองพร้อมค่าแรงก็เลยเปลี่ยนไปเลยก็ใช้อยู่ 7 ลิตร อ่ะทีนี้นะครับ มีบัตรกำนัล1นะครับ ตัวนี้น้ำมัน 1 ชุดรวมเป็น 7 นะครับ อ่ะทีนี้ก็จะมาให้ดูนะครับด้านข้างกัน กล่องนี่จะพรีเมียมมากเลยนะครับตัวนี้นะครับกล่องพรีเมียมมากก็คือมันเป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้ อ้อลืมไปนะครับตัวนี้นะครับถ้าเราไปดูในเน็ตนะครับ900กว่าบาทอย่าลืมปิดตัวนี้ก่อน เพราะว่าบางทีเราสั่งมาผิดนะมันจะได้ตัวรองก็คือว่าตัวด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวซูเปอร์นะ เนี่ยตัวนี้มันจะหายไปมันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งราคามันจะไม่แพงประมาณ900กว่าบาทแต่ที่ Fit Auto รู้สึกว่า 1,400 รวมกรองนะครับตัวนั้น 1,400 บาทรวมกรองแต่ผมเลือกตัวนี้เพราะมันเป็นตัวท็อปนะครับ นี่ก็มาดูด้านข้างกัน ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับบอกเบอร์นะครับบอกเบอร์แล้วก็บอก อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับตอนนี้อยู่ที่มืด ใช้แสงนิดนึงเขาจะบอกเบอร์ แล้วบอกว่าใช้กับรถอะไรได้มั่งอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยมาตรฐานตัวไหนนะครับนะครับ เนี่ย ก็เรียงลงมา เนี่ยเขาใช้ด้านข้างเป็นสีเงิน มันเลยดูยากหน่อยนะครับแวบๆนะครับ ยูโรนะครับ ยูโร V Common Rail SUSN MPVS อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถอยลงมาถอยลงมา ไม่มีอะไรอ่ะมาดูด้านอื่นต่อนะครับ ด้านอื่นต่อ ด้านนี้นะครับ อ๋อนี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกอะไรต่างๆนานาเยอะมากนะครับ โอ้โหนี่ครับ เยอะมากบอกว่านะครับไอตัว Dynamic Super Common Rail ตัวเนี้ยนะครับเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% เนี่ย สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ดีเซล Common Rail สมรรถนะสูงนะครับ นี่ครับรองรับกลุ่มรถยนต์ นั่งดีเซลประเภท SUVs MPVs นะครับและรถเก๋งดีเซลที่ติดตั้งระบบบำบัดไอเสียประเภท DPF รองรับมาตรฐานสูงสุด ยูโร 5 นี่เลยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เขาก็จะบอกว่ามัน นะครับช่วยทำความสะอาด ทุกชิ้นส่วนได้ดีขึ้นนะครับด้วยเทคโนโลยี DDL Booster นะครับช่วยลดอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมัน เครื่องปกป้องเครื่องยนต์ทุกด้านนะครับ แล้วก็ตอบสนองการรักษา อัตราเร่งได้ดีนะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานเปลี่ยนถ่ายที่สูงสุดก็คือ 15,000 กิโลนะครับณตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้ก่อนปิดท้ายนะครับ ก็จะบอกก่อนเลยว่าน้ำมันเครื่องมันก็มีหลายเกรดหลายรุ่นหลายยี่ห้อ แต่ละยี่ห้อก็ดีๆพอๆกันนะตอนนี้ มันพัฒนากันเยอะมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะมาไล่พวกเกรดมาตรฐานของทวีปต่างๆเนี่ยมันจะงงนะครับ เดี๋ยวค่อยทำเป็นคลิปๆไป แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีความรู้เรื่องน้ำมันนะอย่างแรกก็คือว่า พยายามดูเบอร์ก่อนนะครับ พยายามถ้ารถท่านนะครับ ยังเดิมๆนะครับ ก็ใช้เบอร์ตัวเนี้ยตามสเปคศูนย์ไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนเพราะมันจะเกิดการอืดนะครับ หรือว่าเครื่องร้อนเร็วอะไรก็ว่าไปมันจะไม่มีผลดีกับเครื่องยนต์ เพราะว่าเครื่องเรามันใหม่นะมันยังไม่จำเป็นต้องขยับ แต่ถ้าเกิดว่ารถท่านนะใช้งานหนักสมบุกสมบันนะครับ ท่านจะขยับเบอร์ อันนี้ก็ไม่ว่ากันก็แล้วแต่กรณีไป แต่ถ้าเกิดรถที่มันวิ่ง ประมาณ แสนสองแสนอะไรขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะนิยม ชดเชยการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับ ด้วยการ ขยับเบอร์นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ขยับเบอร์เนี่ย เราก็ต้อง บำรุงรักษาเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมชิ้นส่วนต่างๆนะครับ แต่ทีนี้ มันแพงนะครับ ดีที่สุดประหยัดที่สุดก็คือขยับเบอร์ตามเครื่องนะครับ อันนี้คือแจ๋วเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาให้ดูน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยที่ผมไปเปลี่ยนมานะครับจาก Fit Auto นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ